อ่าแฟรนไชส์ฮะธุรกิจสมมุติว่าตอนนี้อยากเอ่อขายธุรกิจพวกพวกแฟรนไชส์นี่จะต้องทำการตลาดยังไงฮะ
ค่ะ เอ่อเรื่องของแฟรนไชส์เนี่ยพูดได้ในหลายแง่มุมมากนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเป็นทิปนะทิปจะทำคอนเทนต์ออกมาให้ความรู้ในเรื่องของเอ่อการทำธุรกิจนะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการเลือกแฟรนไชส์นะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างในการเลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะหรืออย่างคอนเทนต์อย่างเช่น มีเงินเท่านี้ควรจะเลือกลงทุนแบบไหน ลักษณะธุรกิจแบบไหนที่มาทำแฟรนไชส์แล้วดี ประโยชน์ของการเป็นแฟรนไชส์ซี่มีอะไรบ้างนะคะ คือคุณอาจจะต้องสร้างคอนเทนต์ลักษณะนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่มาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยคือคนที่อยากมีธุรกิจนะคะก็ต้องกลับมานั่งย้อนดูว่า
ครับ
เอ๊ะ คนที่เขาอยากมีธุรกิจเขาอยากอ่านเรื่อง คนกลุ่มนี้เป็นคนที่เสาะแสวงหาคอนเทนต์พวกนี้เพื่อหาความรู้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องอธิบายเขาเข้าใจว่า เอ้ย แล้วการมาทำแฟรนไชส์มันมีข้อดีต่อการมานั่งสร้างแบรนด์เองอย่างไรนะคะ เช่นที่อาจจะทำคอนเทนต์ว่า เอ่อ ถ้าเราเลือกแฟรนไชส์ได้ดีเนี่ย master แฟรนไชส์ที่ดีเขาจะ support เราเรื่องอะไรบ้างนะคะ หรือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ บางคนไม่ประสบความสำเร็จในการทำแฟรนไชส์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยนะคะ สร้างเขาเรียกว่าสร้างความน่าเชื่อถือนะคะทำให้เราเนี่ยดูมี credibility ที่มากขึ้น คือดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นแหละนะคะ
อืม
แล้วมันจะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างคอนเทนต์ที่สามารถตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้มากๆ เวลาวันใดก็ตามที่เขาพร้อมนะคะ
อืม
วันใดก็ตามที่เขาอยากจะลงทุนละเขาพร้อมละนะคะ อย่างน้อยๆเขาจะมีเราไว้ในใจเป็นหนึ่ง option แล้วจะเป็น top of mind ของเขานะคะ ก็คิดว่าเรื่องคอนเทนต์จะสำคัญมากสำหรับธุรกิจประเภทแฟรนไชส์ค่ะ